Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุไฟด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู วันนี้เรามาดูกันนะว่าความรู้สึกเขาและความรู้สึกคุณเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ การอ่านไพ่ในครั้งนี้ นับลัคนาราศีตามแบบไทยนะ มีความเป็น The Star มาเลย พลังงานคุณนี่เฉยๆกับความรักนะ รู้สึกว่า อืม หลายๆท่านอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ อยู่ในจุดที่ไม่รู้จะเป็นสถานะเพื่อนแฟนหรือว่า เป็นการคบกันในสถานะที่อาจจะ อยู่ในจุดที่มันอิ่มตัวแล้วไหมนะคะ ในความรักความสัมพันธ์บางท่านเนี่ยคบกันมานาน คบกันมานานรักกันมานานจนมันเป็นความเฉยชาต่อกันนะคะ ไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่นะ แต่ก็ดูเออพยายามที่จะทำอะไรต่างๆ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันตื่นเต้น เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีมากขึ้นกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่พลังงานความเป็นเจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าในช่วงนี้คุณเหมือนกับมีความรู้สึกว่าต้องการพยายามที่จะทุ่มเทกับความรักให้มากขึ้นกว่าเดิม กลับมาใส่ใจคนรัก กลับมาใส่ใจแฟน กลับมาให้คุณค่าของการมีชีวิตคู่อีกครั้ง ตัวคุณเองนะเด็กดาบ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวคุณเนี่ยถามว่าโหยหาไหม ด้วยความเป็นเด็กดาบอะเราก็ยังมีความดื้อนะ เราก็ยังมีความรู้สึกว่า ถ้าเราไม่มีแฟน ถ้าเราไม่มีคนรัก เราก็คิดว่าเราเองก็ เราก็มีเสน่ห์พอ เราก็รู้สึกว่าเราก็คงจะมีคนคุยเข้ามามากกว่านี้แหละ เออ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย จะต้องโดดเดี่ยวแต่อย่างใด เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเหงาด้วย นะคะ มีพลังงานของความเป็นเก้าไม้เท้ามา บางท่านเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกว่า อยากจะปลดปล่อยตัวเองออกจากความเหงาความอ้างว้างและความโดดเดี่ยวนี้ มีพลังงานของความเป็นเจ็ดดาบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือไพ่พลังงานความรู้สึกความรักอาจจะยังไม่ค่อย ไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะ อืม ตัวคุณเองอ่ะค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะต้องการความตื่นเต้นในความสัมพันธ์นะคะ ถามว่า ในเวลานี้เนี่ยหลายๆท่านน่ะ ไม่ได้คาดหวังถึงความสมบูรณ์แบบและความ perfect ในการมีชีวิตคู่ แต่ก็ต้องการใครสักคนหนึ่ง ต้องการความรักที่ดี ต้องการที่จะลดอีโก้ตัวเอง ลดกำแพงตัวเอง เพื่อที่จะเปิดรับให้คนดีๆเข้ามานะคะ หรือว่า ก็อาจจะเปิดรับใครสักคนเข้ามาในหัวใจก็ได้นะ ก้าวไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกว่าหลายๆท่านนะคะ ก็ อาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการ เคยผิดหวังมานาน เคยปิดกั้นตัวเองมานาน แต่ในเวลานี้นะ ด้วยความเหนื่อยล้าหมดไฟเนาะกับการ ใช้ชีวิตกับการทำโน่นทำนี่บางทีเราก็อยากมีความรักบ้าง ก็เริ่มค่อยๆนะแง้มหัวใจตัวเองออกมาแหละ เริ่มเปิดใจเริ่มนะคะ รักษาแผลแผลใจตัวเองถามว่าหายดีไหมก็ยังยังปวดหัวกับความรักอยู่นะ ยังรู้สึกว่ากังวลอยู่กับความสัมพันธ์ ยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรอก แต่พลังงานของคุณเนี่ย คุณก็รู้สึกว่า ไม่ว่าเราจะต้องเจอคนที่ดีคนไม่ดี หรือคนที่เหมาะสมไม่เหมาะสม แต่คุณมองว่าถ้าคุณได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองเนี่ย คุณก็คิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่าจะสมหวังหรือไม่สมหวังนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยหลายๆท่านก็เริ่มมีการเปิดใจเกิดขึ้นนะ บางท่านเนี่ย ไปเล่นกับไฟด้วยนะชาวธาตุไฟนะคะ เล่นกับไฟเล่นกับคนที่แบบอาจจะเจ้าชู้ หรือรักที่มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะรักกับเจ้านายรักกับคนมีฐานะมีหน้ามีตาทางสังคมนะคะรักกับชาวต่างชาติรักกับคนที่มีภูมิฐานที่แตกต่างกันมากๆอ่าหรือรักกับคนที่ครอบครัวเขาห่วงมากๆหรือหลายท่านเนี่ยไปรักกับคนเจ้าชู้รักกับคนมีคู่มีเจ้าของอันนี้ต้องระวังนะคะอืมเรามาดูพลังงานเขาคนนั้นสิว่า คุณจะมีพลังงานของใครที่เข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ มีพลังงานของความเป็นเจ็ดเหรียญ คนที่คุณกำลังถามถึงเนี่ยหรือว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่จริงๆเขาก็ค่อนข้างที่จะ เล็งในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะ แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะรีบตัดสินใจในการพัฒนาหรือว่าในการขยับสถานะอะไรในช่วงนี้เช่นเดียวกัน คุณเนี่ยเป็นเจ็ดไม้เท้ามาเลย คุณค่อนข้างรุกนะแต่เขาเนี่ยยังดูเหมือนกับว่ายังยังประเมินสถานการณ์อยู่ นะคะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายเคยเข้ามาจีบคุณก่อนที่ผ่านมาเราอาจจะไม่เคยรู้สึกอะไรเราก็ไม่เคยเปิดใจมา เราก็รู้สึกไม่ไว้ใจ หลายๆท่านเนี่ยก็คือว่าจะไม่ไว้ใจแล้วนะ ว่าจะปิดกั้นแล้วนะบางท่านเนี่ยที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะมีลับลมคมในไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเราในทุกๆอย่างเพื่อให้เขาได้รับรู้เพราะเราก็เซฟหัวใจตัวเองพอสมควร แต่พอมาวันนี้นะ ไอห้องหัวใจที่คุณล็อกเอาไว้ที่คุณเซฟมันไว้อย่างดีเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันอ่อนแอลง มันจะไปตกหลุมรักเขาเข้านะสินะชาวธาตุไฟ ไปตกหลุมรักนะตกหลุมรักเหยื่อ หรือตกหลุมรักเสืออะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่า มันมีพลังงานของการที่คุณเนี่ย จะ กลายเป็นฝ่ายที่เริ่มรู้สึกที่มากกว่าโหยหามากกว่า รู้สึกว่าอยากที่จะพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อความรักมากกว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะให้เขาเนี่ย ให้ ให้ความสำคัญกับคุณหรือว่าเห็นความตั้งใจของคุณที่คุณเองก็มีเจตนาที่ดีที่จะรักเขาแล้วก็มีความจริงใจมีความบริสุทธิ์ใจ มี ไม่ได้มีอะไรที่มีลับลมคมในต่อกันมีความซื่อสัตย์ ในทางความรู้สึกที่ตั้งใจจะมอบให้กับเขาจริงๆที่ผ่านมาเราอาจจะโกหกก็ได้นะ โกหกบ้างแหละหรือว่าไม่ชัดเจนนะหรือว่า ไม่ได้รู้สึกว่าให้ความสำคัญแต่เวลาเนี้ย คุณจะรู้สึกว่า คุณเองก็ จะหลงรักเขาแล้วแหละจะจะหลงรักเขาแล้วนะ หลงรักแฟนแล้วหลงรักคนคุยคนที่เข้ามาจีบแล้ว นะคะแต่ว่าเขาเนี่ยยังดูเหมือนกับประเมินสถานการณ์อยู่ พอช่วงที่เขาเคยพยายามนะคะ ให้ความตั้งใจที่จะรักคุณบางทีมันก็ค่อยๆเกิดขึ้นเนาะ อาจจะตั้งแต่นะคะ ตั้งแต่ร้อย มันก็ค่อยๆที่จะลดลงมาเพราะว่าที่ผ่านมาเราเองก็อาจจะดื้อก็ได้นะชาวธาตุไฟ ดื้อไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า เขาจะเป็นรักแท้จะเป็นรักที่ใช่หรือเปล่า เราเองก็ ระวังตัวระวังใจเนาะแต่พอเขามีระยะห่างออกไปจริงๆเนี่ย มันมีความคิดถึงมีความว้าวุ่นใจมันมีความหงุดหงิดใจ มันมีความรู้สึกว่าอยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะให้ใจเขาอยากจะเปิดใจให้กับเขา อยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขายังรู้สึกว่าเขาเลือกไม่ผิดหรอกที่ได้มารักคุณหรือได้มารู้จักกับคุณ นะเออช่วงนี้นะ แล้วนะตัวเขาเองยังดูมีความเย็นชาบางท่านเนี่ยคุยกับพลังงานของคนที่เกิดในชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เนาะ หรือบางท่านเนี่ย เป็นคนใกล้ชิดกันทำงานด้วยกันอยู่ใกล้กันเป็นเพื่อนกันไปเที่ยวด้วยกันสังสรรค์ด้วยกันกินข้าวอยู่ในวงเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะแอบชอบคุณแอบรักคุณแอบรู้สึกดีกับคุณพยายามที่จะตามจีบคุณมาตลอด พยายามที่จะไปไหนมาไหนก็มาวนเวียนอยู่ใกล้คุณเหมือน เขาเคยพยายามที่จะแสดงออกถึงความรักให้กับคุณด้วยนะเนี่ยอืม แต่บางทีเนาะ มันมีความวุ่นวายในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะมีภาระที่ค่อนข้างเยอะก็ได้นะชาวธาตุไฟมี มีความรับผิดชอบมีเพื่อนฝูงมีคนที่คุณจะต้องไปด้วยตลอดคือคุณคุณไม่ได้โดดเดี่ยวคุณไม่ได้เหงา แต่เขาพยายามที่จะมาใกล้คุณพยายามที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณแต่มันเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเอาใจคุณเอาชนะคุณได้ยากอะ เขาไม่สามารถที่จะเอาใจคุณได้เขาไม่สามารถที่จะจีบคุณได้อะนะเขารู้สึกว่า เขากำลังสู้อยู่กับอะไรไม่รู้ หรือใจคุณน่ะที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟ คุณปิดกั้นไว้จนแบบเขาไม่มีทางที่จะเข้ามาได้เลย มันเลยทำให้ช่วงนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการอยู่ๆก็นิ่งหายไปทั้งๆที่แต่ก่อนเราก็คุยกันดีหยอกล้อกันนะแซวกันไปไหนมาไหนเจอกันทำงานก็ดูเหมือนเขามาวนเวียนอยู่ใกล้ๆคุณตลอด แต่พักนี้นะจะดูห่างๆไปหายไป เราไม่ค่อยได้เจอกัน จนบางทีอาจจะสัมผัสได้เลยว่า เอ๊ะ เหมือนเขากำลังเขาเรียกว่าตีตัวออกห่างหรือเปล่า หรือเขาพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันเหมือน เหมือนเราเป็นแค่พี่น้องกันแบบเดิมนะ เหมือนเป็นแค่เพื่อนกันแบบเดิม คือดูเขาพยายามทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบเดิมจุดเริ่มต้น ก่อนที่เราจะมาจีบมาแซวกัน มันก็เลยอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกเกิดความรู้สึกรู้สึกว่าสับสนแล้วอะ แต่มันเป็นความสับสนที่แบบเราจะต้องทำอย่างไรดี เพื่อที่ว่าเราจะไม่เสียเขาไปนะ ชาวธาตุไฟมันกลายเป็นว่าตอนนี้นะ คุณเนี่ยแหละจะเป็นฝ่ายเหมือนกับว่า กังวลกระวนกระวายใจ บางท่านเนี่ยเขาตามจีบมาตลอดพอเขาหายไปคิดถึงเขาเฉยเลยนะ คิดถึงเขาแอบส่องเขาแอบไปดูเขา แอบไปส่องข้อความเก่าๆของเราที่เราเคยคุยกันเนาะ ไปดูบรรยากาศเก่าๆนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่ ที่เราเคยมีบรรยากาศดีๆร่วมกันบางท่านก็รู้สึกเซ็งกับตัวเองนะ รู้อย่างนี้น่าจะรีบเหมือนกับว่าพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าแสดงออก ให้มันปากตรงกับใจไปตั้งแต่ต้นสักก็ดีอะไรประมาณนั้นนะคะมันเหมือนมันมีอะไรหลายอย่างที่แบบ อยู่ในใจที่คุณอยากจะสารภาพรักกับเขาอ่ะคือกลัวจังเลยอะค่ะกลัวว่าชาวธาตุไฟนี่แหละที่ความรู้สึกมากกว่าหลายท่านเนี่ยอยากจะไปสารภาพรักเขาอยากจะไป บอกรักเขาอยากจะขอเขาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะโดยที่เราเองไม่กลัวเลยว่า จะได้รับ ผลตอบรับหรือคำตอบอย่างไรแต่เราดูมีความแบบเราอยากทำอะเนาะเด็กดาบอะคือใจมันมันอยากมันอยากที่จะเคลียร์มันอยากที่จะทำให้มันแบบเออได้ทำอะไรสักอย่างไม่รู้แหละว่าจะสมหวังได้ลงเอยไหมแต่ก็อยากสารภาพรักเขาไปอยากบอกรักเขาอารมณ์ประมาณนั้นหรือว่าถ้าใครเนี่ย ที่เป็นความรักที่ดีกันอยู่แล้วที่ผ่านมาเราก็อาจจะสนใจแต่เรื่องตัวเองเนาะมีความรับผิดชอบมีครอบครัวมีหน้าที่การงานเราก็สนุกแต่กับชีวิตตัวเราเองจนบางทีคุณเองก็ละเลยนะคะละเลยความรู้สึกของคนรัก ละเลยความดีที่เขาเคยทำ จากที่คุณเนี่ยพยายามเหมือนกับว่า อยู่กับตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเอง เราต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมันกลายเป็นว่า เราอาจจะเผลอมีความหลงตัวเองโดยที่ไม่ได้มองความรู้สึกของคนรักที่เขาพยายามเต็มที่กับคุณ บางทีแฟนคุณนะคนรักคุณเนี่ยเกิดความรู้สึกเย็นชา เกิดความรู้สึกอิ่มตัว เกิดความรู้สึกว่าเหนื่อยล้า ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพยายามทำลงไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า หรือว่าไปรบกวนคุณไหม ไปทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อ ลำบากใจหรือเปล่า คือเขาเองก็เริ่มไม่ค่อยมั่นใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณกำลังรู้สึกว่ารักเขามากน้อยแค่ไหน คุณรู้สึกว่าให้ความสำคัญกับเขาเป็นแบบคนรักคู่ชีวิต เป็นแบบเพื่อน หรือ เรากลายเป็นของตายของกันและกันไปแล้ว คือช่วงนี้แฟนคุณนะ ใครที่มีแฟนนะ พลังงานของแฟนคุณเนี่ย มันบ่งบอกว่าเขา ไม่ได้รู้สึกว่าคุณรักเขามากพอ มันเลยทำให้เขาเนี่ย กำลังเหมือนอยู่ในช่วงเวลาของความรู้สึกไม่อยากพยายามที่จะดิ้นรนทำอะไรเพื่อเอาชนะใจคุณ ถ้าหากใครที่มีปัญหากัน ทะเลาะกัน ไม่คุยกัน เป็นแบบเออสงครามเงียบต่อกันนะ มันก็จะต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่มีใครเคลียร์ใคร จะมีคุณเนี่ยแหละ ต้องเป็นคุณแหละชาวธาตุไฟ ที่จะต้องเหมือนพยายามเข้าไปคุย เข้าไปเคลียร์ เข้าไปเพื่อจะปรับความเข้าใจ หรืออาจจะต้องยอมลดอีโก้ตัวเองลงนะคะ จะถูกจะผิดแต่มันเหมือนกับจะต้องเป็นฝ่ายง้อ จะต้องเป็นฝ่ายทำให้อะไรประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญเนี่ย จากเดิมนะ ความเป็นไฟของคุณเนี่ย จากที่ใจร้อนนะคะ ในเวลาเนี้ยเราจะมีความใจเย็นมากขึ้น แต่ใจเย็นได้เฉพาะกับแฟนนะ เรื่องอื่น เรื่องการตัดสินใจ เรื่องโอกาสต่างๆที่เข้ามา คุณเองก็ยังมีความมีไฟในการใช้ชีวิตอยู่ แต่เรื่องหัวใจเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราหมดไฟ เรารู้สึกว่าเราเหมือน หมดไฟ เรารู้สึกว่าเราแบบเออเหนื่อยล้า แต่ความเหนื่อยล้ามันไม่ได้ทำให้คุณท้อ ไอ้ความเหนื่อยล้ามันก็ทำให้คุณเนี่ย เหมือนกับรีบเร่งมือพยายามทำทุกๆอย่าง เพื่อให้ได้ มีความรักที่ดี มีความรักที่ชื่นใจกับเขาสักทีอะไรประมาณนั้นนะคะ เนาะ ใครที่โสดๆอยู่อ่ะ มันบ่งบอกว่า เออ ช่วงนี้จะโสด จะเหงา จะอ้างว้างอ่ะ ต้องการความรักและ ต้องการที่จะหาแฟนและ เป็น เป็นฝ่ายทักไปคุยกับเขาเองเลยนะคะ หรือว่า เล่นแอปเดท แอปหาคู่ก็เป็นคนแมทเองเลย เป็นคนปัดเองเลยนะ เป็นคน เป็นคนเริ่มต้นเองเลย เป็นคนอาจจะเหมือนกับว่าเป็นฝ่ายเริ่มต้นเนี่ยค่ะ หรือบางท่านอาจหมายถึงจากเดิมที่เก็บเนื้อเก็บตัวมาตลอดจนบางคนก็ไม่รู้ว่าชีวิตคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ ก็จะเริ่มมีการอัปเดตตัวเองนะ โปรโมตตัวเองบ้างแหละ โปรโมทโสดบ้างล่ะ ในช่องช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ เพื่อเพื่อให้เป็นการเปิดค่าการมองเห็น เพื่อให้ตนเองเนี่ยมีคนสนใจมากขึ้น ใครที่เคยแอบชอบคุณนะ และเขายังตามส่องคุณมาตลอดเนี่ย แต่คุณก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้าง มาวันนี้ถ้าเขาหายไปนะ เขาไม่ส่องคุณหรือเขาอยู่ๆเขา เขาหายไปไหนไม่รู้เนี่ย ใจคุณเนี่ยจะไปส่องเขาไปตามเขานะ อืม เอ๊ะ เขาหายไปไหน ทำไมเขาไม่อัปเดต ทำไมเราทำงานแล้วเราไม่ค่อยเจอกัน เขาหายเขาย้ายไปไหนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะมีการตั้งคำถามเกิดขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขาอะ ขอดูนะว่า แล้วถ้ามีพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกับคุณเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะ แฟนคุณ คนรักคนคุยนะคะ คือตอนเนี้ยจะบอกว่าชาวธาตุไฟ คุณโดน คุณตกเป็นเหยื่อแล้วอะ คุณตกเป็นเหยื่อของความรัก คุณจะโดนเขาคุมเกมนะ คุณตกเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์ คุณจะกลายเป็นการที่แบบไม่เคยมีโมเมนต์ของการหมกมุ่นและหลงรักใครเท่านี้มาก่อน แต่มันเกิดขึ้น ใจเราจะพะว้าพะวงคิดถึงแต่เขานะ เออ เสียฟอร์มมากเลยนะ ชาวธาตุไฟช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่า เอ้ย อยากให้เขากลับมารักเราเหมือนเดิม อยากให้เขาเอาใจเหมือนเดิม อืม ต้องการนะ ความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ อยากแต่งงานแล้ว อยากลงเอยแล้ว อยากชัดเจนแล้ว อยากมีเรื่องราวที่น่ายินดีในความสัมพันธ์แล้ว รู้สึกว่าที่ผ่านมา ถ้าใครมีแฟนเนาะ แฟนพยายามที่จะอยากซื้อบ้าน อยากสร้างเนื้อสร้างตัวด้วย อยากจะพาไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่า เขาเรียกว่าที่ผ่านมาหลายๆท่านอาจจะคุยกับคนทางไกลก็ได้เนาะ เขาชวนไปเมืองนอกเมืองนาแล้วยังไม่ไปสักทีนะ ติดงานติดอะไรอยู่ ก็ยังจัดสรรเวลาไม่ได้ มีไม่มีแต่ด้วยความเป็นเจ็ดดาบเราเอาโอกาสทางหน้าที่การงานเราไว้ก่อน มาบัดนี้นะ ชาวธาตุไฟ ถ้าได้รับการ ถาม เราพร้อมจะไปเลยเนี่ย <laughs> นะ หรือว่าแฟนชวนไปเที่ยวนะ ซื้อตั๋วไปเที่ยว ซื้อทริปไปเที่ยวให้ต่างจังหวัด แต่ก่อนไม่เคยลางานเลยนะ เอาเงินเอางานก่อน สร้างเนื้อสร้างตัวก่อน ตอนนี้ไม่ละ ความรักก่อนเลยนะจ๊ะ ชาวธาตุไฟ ถ้าแฟนชวนไปปุ๊บ ตอบรับไปทันที งานไปว่ากัน เงินหาใหม่ทีหลังได้ อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ากำลังใจเนาะ เรี่ยวแรงหัวใจมันต้องมาก่อนนะคะ ชาวธาตุไฟช่วงนี้นะ ความสุขความ กำลังใจดีอะไรมันก็ดีไปหมด เดี๋ยวเราก็มีเรี่ยวมีแรงทำมาหากินนะคะ ประมาณนั้น อืม คนรักคุณเนี่ย หรือคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่ บางทีเขาอยากแต่งงานกับคุณมานาน เขาพยายามขอคุณมาตลอด แต่คุณก็อาจจะ บ่ายเบี่ยงบ้าง ลีลาบ้าง ไม่พร้อมบ้าง อะไรบ้าง มาวันนี้นะคะ เขาก็ยังดูพร้อมนะ พร้อมที่จะเลือกคุณเป็นคู่ชีวิต หลายๆท่านเนี่ย คนที่คุณกำลังคุยอยู่แฟนคุณหรือคนที่คุณกำลังจีบๆกันอยู่เนี่ยเขาอยากจะนะคะเปิดตัวคุณอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนเราอาจจะเวลาคบใครก็ขอไว้เป็นความลับเนาะไม่อยากเปิดตัวไม่อยากให้ใครรู้ว่ามีแฟนนะตอนนี้ก็ถือว่า ถ้าใครมาขอคบขอเป็นแฟนขอเปิดเปิดตัวเนี่ยคุณตอบรับทันทีนะ หลายท่านเนี่ยมีโอกาสจะได้ข่าวดีจากคนรักคนคุยด้วยนะคะ สำหรับใครที่เป็นรักทางไกลมีโอกาสที่จะได้ไปเจอครอบครัวเขาได้เดินทางไกลได้เดินทางไปใช้เวลาดีๆร่วมกันได้เดินทางไปอยู่ด้วยกัน สำหรับใครที่เป็นแฟนกันแล้วแต่ว่า อาจจะคบกันแบบยังไม่เป็นทางการ ก็มีโอกาสจะได้พูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานข่าวดีใครที่กำลังรอคอยการมีบุตรมีบริวารเนี่ยก็มีโอกาสจะสมหวังแล้ว ที่ผ่านมาจะไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามนะบ่ายเบี่ยงแฟนมาตลอดจนแฟนรู้สึกว่าแฟน แฟนท้อแหละ คนรักท้อแหละไม่มีก็ไม่มีนะไม่มีลูกก็ไม่มีลูกอะไรอย่างนี้มาวันนี้คือแบบเอ๊ะถ้า ถ้าเขาไม่มีลูกกับเราเขาจะ เขาจะไม่แฮปปี้หรือเปล่าบางทีเราก็จะมีความรู้สึกว่าเออเราคิดถึงใจเขาใจเราคิดถึงความรู้สึกของเขามากขึ้น แคร์ความรู้สึกคนรักมากขึ้น นะคะก็พร้อมที่จะ ตบปากรับคำเพื่อที่จะสร้างครอบครัวร่วมกัน บางท่านเนี่ยแฟนขอให้ย้ายไปอยู่ด้วยมาเป็นปีๆแล้วไม่ยอมไปสักทีไม่อยากย้ายไป มันถึงเวลาแล้วนะคะที่จะต้องโยกย้ายจะต้องเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ จริงๆเนี่ยคือคนรักของคุณนะคะเขายังให้ความสำคัญกับคุณอยู่นะ เขายังเชื่อคุณคุณยังเป็นโลกทั้งใบคุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาถึงแม้ว่าคุณจะดื้อ ดื้อในฉบับของคุณเนาะถึงแม้ว่าคุณจะเอาใจยาก ถึงแม้ว่าเขาจะตึงๆเย็นชาไปบ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วเขายอมคุณ โชคดีของชาวธาตุไฟก็คือ มีบุญมีวาสนานะเนี่ยอืมแฟนยอมคนรักยอมคนที่เข้ามาคือยอมทุกอย่าง ได้รับการเอาอกเอาใจได้รับการตามใจเป็นอย่างดีนะคะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีมากๆจนมันก็จะทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกว่า เราเองก็ เราเองก็คือไม่ว่าเราจะเป็นยังไงอ่ะเรายังมีความโชคดีคุณมีโอกาสถึงแม้ว่าคุณอาจจะทำตัวไม่น่ารักทำตัวงี่เง่าเป็นเด็กดื้อ แต่ นี่คืออาจจะเป็นความโชคดีของชาวธาตุไฟก็ได้เนาะ มันก็ยังทำให้คนเนี้ยเขาเข้ามาในชีวิตคุณหรือแฟนคุณคนรักคุณเนี่ยเขาพร้อมที่จะตามใจคุณเสมอเขาพร้อมที่จะรักษาคุณไว้ เป็นเพราะว่าความเป็นชาวธาตุไฟคุณเป็นคนที่ชัดเจนคุณเป็นคนที่ไม่น่าเบื่อในความสัมพันธ์ เวลาที่คุณรักใครหรือเวลาที่คุณมีแฟนคุณก็มีลีลามีลูกเล่นในการเอาใจใส่เอาอกเอาใจ มันเป็นความเย้ายวนใจเนาะ มันมีความไม่น่าเบื่อมันมีความเหมือน อยู่ด้วยแล้ว ไม่อึดอัดต่างคนก็มีโลกส่วนตัวด้วย คุณไม่ก้าวก่ายใครนะคะคุณให้เกียรติในความสัมพันธ์ เวลาที่คุณนิ่งหายไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าคนรักหรือคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ เขาจะพยายามตามจีบคุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่อยากจะเอาชนะใจคุณถึงแม้ว่าคุณจะเล่นตัวหรือแม้ว่าคุณจะแบบไม่ได้ตอบตอบปากตบปากรับคำว่าคุณจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนแต่ก็ยังมีคนที่รอคอยคุณอยู่นะคะหรือคนเก่าๆเนี่ยที่เคยเลิกลากันไปอะค่ะไม่มีใครเลยนะชาวธาตุไฟที่ลืมคนได้ ทุกคนยังรอคอยคุณอยู่ แล้วแต่ว่าคุณจะกลับหรือไม่กลับถ้าคุณตัดสินใจกลับทุกคนพร้อมที่จะอยากจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่ต้องการรักษาคุณเอาไว้ แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะตัดสินใจก้าวหน้าเดินต่อไป คนรักเก่าของคุณเขาก็ยังไม่ลืมคุณเนาะเขาก็ยังเหมือนกับว่า ติดตามคุณห่วงใยคุณอยู่ในจุดของเขาโดยที่ไม่ได้เข้ามารบกวนอะไรแต่คือเหมือนคุณก็จะกลายเป็น มีบรรทัดฐาน ในหัวใจสำหรับเขาเป็นเหมือนคนที่เขาไม่สามารถเอาออกจากหัวใจไปไหนได้เลยเป็นความรักที่ ก็เป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่มันเป็นความทรงจำดีๆของทุกๆคนไปหมดอะนะชาวธาตุไฟเนาะเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะทำให้คนรักทำให้คนหลงได้แบบหัวปักหัวปั๊มนะหมกมุ่นสำหรับ การที่อยากจะรักคุณเลยนะคะอืม หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีพลังงานของชาวราศีกรกฎ พลังงานของชาวราศีมีนพลังงานของชาวราศีสิงห์พลังงานของ คนใกล้ตัวเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะบางท่านเนี่ยเขาชอบคุณเขาแอบรักคุณ แต่เขาอาจจะไม่ใช่สเปคคุณก็ได้เนาะแต่คุณก็ รู้สึกว่า อืม ถ้าเห็นถึงความเหมาะสม ที่มันก็พอจะ ปรับเปลี่ยนกันได้ลักษณะนิสัย ต่างๆเราก็ให้โอกาสหัวใจตัวเองมันเป็นช่วงเวลาแห่งการที่ให้โอกาสหัวใจตัวเอง แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนรักคนที่เข้ามาความรู้สึกของคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยคือเขามาเต็มร้อยด้วยความรักที่มอบให้แก่คุณ แล้วทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตของชาวธาตุไฟนะคะในช่วงเนี้ย มันจะมีแต่การรอคอยคุณอะ เขาจะรอคอยอาจจะไม่ได้กระตือรือร้นจะมีความท้อแท้มีความรู้สึกว่า อาจจะ เหนื่อยล้าแต่ เขาไม่ได้ถอดใจที่จะไปจากคุณ นะคะบางท่านเนี่ยเจ้าชู้มาตลอดทั้งชีวิตแต่มาเจอคุณเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเขายอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ บางท่านเนี่ยพ่อแม่หวงมากนะคะพ่อแม่ก็คืออาจจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นลูกรักนะเป็นคนที่ต้องบริหารจัดการทรัพย์สินมรดกต่างๆอาจจะไม่ชอบคุณนะครอบครัวเขาอาจจะไม่ชอบคุณแต่เขาพิสูจน์ตัวเอง เขาพิสูจน์ตัวเองทุกๆอย่างเพื่อให้ทุกคนยอมรับในตัวคุณ อืมนะคือใครแบบกำลังรักกับคนยากๆอยู่อะ แล้วคุณเองก็ รู้สึกว่าที่ผ่านมามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เรารู้สึกว่ายากเหลือเกินกับการที่จะ พิสูจน์อะไรทั้งนั้นนะเหนื่อยล้าเปล่าๆแต่ตอนนี้แหละ ไอ้ไอ้สิ่งที่เราบอกว่าเราจะไม่พิสูจน์เราจะไม่ไปรักเขาเราจะไม่รักคนเจ้าชู้เราจะไม่รักคนที่รวยกว่าหรือรักคนที่ยากกว่าไม่รักกับ ชาวต่างชาติอะไรต่างๆเนี่ยอะไรที่เราบอกว่าไม่ไม่ไม่นะระวังนะชาวธาตุไฟ เราจะไปตกหลุมรักเขานะคะจนได้ละเออจนได้เลยจริงๆนะมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับ เออเราแพ้ใจตัวเองซะงั้นนะคะชาวธาตุไฟเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ โอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยหรือหากนะคะต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดนะคะในการติดต่อเอาไว้ให้หน้าคลิปวิดีโอนี้หรือใครต้องการดูคอนเทนต์เนาะดูดวงส่วนตัวในรายวันโพสต์ดูดวงรายวันต่างๆเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้นะคะ Instagram Facebook มาติดตามกันได้นะวันนี้สวัสดีจ้า